สร้างสะพานคร่อมวังเจ้า โดยสังคีตจันทนโพธ ท่านผู้อ่านที่เคยเดินทางไปเชียงใหม่ลำปางเชียงรายโดยทางหลวงหมายเลขหนึ่งหรือที่เรียกกันว่าถนนพหลโยธินนั้น เมื่อเลยนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรไปก่อนจะถึงจังหวัดตากอีกประมาณสัก24 กิโลเมตรจะเห็นภูเขาหินเตี้ยๆที่ไม่สูงนักขวางหน้าอยู่และมีทางแยกขวามือเป็นทางราดยาง ตรงถนนสายนี้จะมีสะพานคอนกรีตยาว248 เมตรเศษมีความกว้าง 6-7 เมตรเรียกกันว่าสะพานวังเจ้าหรือสะพานวุฒิกุลข้ามแม่น้ำปิง เมื่อสะพานใหม่ยาวเกือบ400 เมตรที่ตัวจังหวัดตากเสร็จ ถนนพหลโยธินก็พุ่งไปที่นั่น สะพานวังเจ้าปัจจุบันก็ยังคงอยู่อย่างเดิมและก็กลายเป็นสะพานคอนกรีตซึ่งมีประวัติศาสตร์แม้แต่คนรุ่นหลังหรือคนในกรมทางหลวงรุ่นใหม่อีกหลายร้อยคนก็ส่ายหน้า เมื่อมีการถามและคำตอบกลับมาว่าอยู่ที่ไหน แต่เบื้องหลังนั้นสะพานยาวแค่248 เมตรใช้เวลาสร้างนานถึง13 ปี สะพานวังเจ้าสร้างขึ้นมาด้วยความทุกข์ยากลำบากต้องต่อสู้กับภัยหลายอย่างรวมทั้งสิ่งที่ลี้ลับตามองไม่เห็น จนถึงกับมีการเสียชีวิตกันไปเป็นจำนวนไม่น้อย พร้อมๆกันในคราวเดียวถึง12 คน วิศวกรผู้ชำนาญการของสวิตงงเป็นไก่ตาแตกเมื่อผลของการตรวจสอบไม่มีอะไรบกพร่อง แต่เหตุใดสะพานจึงพัง พังนั้นก็เวลากลางวัน 13 นาฬิกาและก็เป็นเวลาที่น้ำเหนือยังไม่หลากเวลาเกิดเหตุก็ไม่มีพายุฟ้าฝนตอหม้อก็ไม่ได้ทรุด สะพานอาถรรพ์สะพานวังเจ้าหรือสะพานวุฒิกุลแห่งนี้หากพังช้ากว่าเดิมอีกแค่ครึ่งชั่วโมงผู้คนจะเสียชีวิตมากกว่านี้เกือบ200 คน เสียงสะพานที่พังดังได้ยินไปถึงเมืองตาก การก่อสร้างจึงต้องชะงักบริษัทฝรั่งผู้รับเหมาต้องเลิกกิจการไป ปัญหามีทุกด้านตั้งแต่เหล็กและปูนซีเมนต์ หลายคนที่เคยไปทำงานและร่วมงานในการก่อสร้างสะพานที่สร้างนั้นเชื่อว่าเกิดจากการสร้างค้ำหัวเจ้าพ่อ เจ้าที่อย่างแน่นอน แม่น้ำปิงที่เป็นวังเจ้า มีขุนเขาวังเจ้าพ่อขวางอยู่ทางฝั่งกำแพงเพชร ทำให้สองฝั่งฟากแคบลงเหลือประมาณ200เมตรเศษที่ผิวน้ำ และตอนท้ายน้ำกว้างตั้งแต่600เมตรถึง 1,000 เมตรวิศวกรสมัยนั้นจึงเห็นว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมแก่การสร้างสะพานช่วงยาวซึ่งราคาแพงกว่าโดยลืมคิดไปว่าความลี้ลับสิ่งที่ตามองไม่เห็นนั้นผืนแผ่นดินไทยกว่าจะได้มีอิสระเสรีหลายชีวิตที่เสียสละพลีชีพเอาเลือดทาแผ่นดินมาแล้วต้นไม้ทุกต้นขุนเขาทุกลูกมีวิญญาณทั้งดีและร้ายล่องลอยอยู่ ชื่อวังเจ้านั้นก็บอกชัดอยู่แล้วว่าเป็นนิวาสถานของเทพและวิญญาณผู้มีอำนาจสิงสถิตอยู่ คนที่เคยอยู่ป่าไม้และทำไม้ในป่าจะรู้ดีว่าต้นไม้หลายต้นถูกตัดล้มอย่างง่ายดายแต่บางต้นนั้นก็มีปัญหาร้อยแปดสารพันปัญหา เรื่องราวจะยุติได้ก็ต่อเมื่อเอาพระบรมรูปรัชกาลที่5ไปแขวนไว้แล้วก็แจ้งให้ทราบว่า ตนนั้นเป็นข้าราชการที่รับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถ้าการโค่นล้มต้นไม้จะต้องเอากันด้วยชีวิตแล้วล่ะก็ไปเอากับท่านเถอะ สำหรับสะพานวังเจ้านั้นการที่วิศวกรผู้ไม่ยอมเชื่ออะไรตัดสินใจเอาตรงนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาความยุ่งยากชีวิตความตายและความวุ่นวาย ก่อนอื่นขอบรรยายสภาพภูมิประเทศที่จะทำการสร้างสะพานวังเจ้าที่เดี๋ยวนี้กลายเป็นอนุสาวรีย์ประวัติศาสตร์ ไม่ใครมีใครสัญจรไปมาเหมือนสิ่งลี้ลับที่ตามองไม่เห็น ภายในถ้ำของขุนเขาใต้ท้องน้ำจะพอใจที่ไม่มีใครข้ามหัวไปข้ามหัวมาดลบันดาลให้มันร้างไปเสียอย่างนั้นแหละ ในอดีตนั้นอาณาบริเวณที่จะสร้างสะพานวังเจ้านี้เป็นป่าสักทึบหลากหลายไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ตรงสะพานข้ามใต้น้ำเป็นวังจระเข้ปลาก็ชุกชุมมาก คนเก่าๆในอดีตกล่าวกันว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าเสือเคยเสด็จทางเรือมาประทับแรมตรงที่มีศาลเจ้าพ่อเสือ ซึ่งสร้างมาตั้งแต่โบราณเป็นศาลที่ชาวบ้านเคารพนับถือกันมากและก็เล่าลือกันว่า ใครอยากเห็นเสือเจ้าพ่อก็ขอให้จุดธูปอธิษฐาน ขอดูม้าขี่เจ้าพ่อ ถ้าอยากเห็นจระเข้ก็บอกว่าอยากดูเรือจะได้เห็นทั้งเสือและจระเข้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้ยืนยันได้แน่นอนจากบรรดาผู้คนที่ไปทำงานที่วังเจ้า ในตอนเริ่มงานใหม่ๆนั้นทั้งเรือและม้าขี่เจ้าพ่อปรากฏตัวเสมอๆทั้งที่ไม่ต้องทำพิธีอะไรทั้งสิ้น ท่านผู้อ่านครับเรามาดูกันว่าอะไรคือปัญหาสำหรับสะพานยาวเพียงแค่2สนามฟุตบอลเศษๆต่อกันเท่านั้น ปีพุทธศักราช 2482 กองทางกรมโยธาเทศบาลเปิดประมูลประกวดราคาจ้างเหมาออกแบบและก่อสร้างสะพานวังเจ้าซึ่งเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่ บริษัทอิมเพรสซิเตอร์อิตาเลียโนเป็นผู้ประมูลได้ในวงเงิน 421,829 บาทถ้วน แบบสะพานเป็นแบบสะพานโค้งช่วงละ 46.66 เมตร 2 ช่วงและช่วง 60 เมตรอีก 2 ช่วงมีสะพานแบบคานช่วงสั้นทางฝั่งกำแพงเพชรอีกช่วงหนึ่ง การก่อสร้างสมัยนั้นต้องอาศัยการขนส่งทางเรือจากกรุงเทพนครสวรรค์แล้วทวนลำน้ำปิงไป ถนนพหลโยธินทางหลวงหมายเลข 1ยังอีกหลายปีต่อมา การก่อสร้างเป็นไปอย่างล่าช้า ปีพุทธศักราช 2484 บริษัทสร้างต่อหม้อกลางน้ำโดยวิธีจมบ่อลึก 6 เมตรจากผิวดินใต้ท้องน้ำ แล้วเสร็จ 4 ต่อหม้อแต่ในฤดูฝนปีนั้นเองน้ำเหนือมากระแสน้ำกัดเซาะพัดพาเอาหายไปทั้งหมด ดร.ครุกวิศวกรชาวสวิสจึงได้ออกแบบใหม่ ช่วง 101.83 เมตรข้ามร่องน้ำลึกมันเป็นการออกแบบที่ล้ำยุคก้าวหน้าที่สุดในสมัยนั้น การก่อสร้างก้าวหน้าไปด้วยดี ในปีพุทธศักราช 2487 เมื่อโครงสร้างโค้งไม้เสร็จ และแบบที่จะเทคอนกรีตเริ่มขนเหล็กขึ้นไปประกอบพลันก็มีลักษณะผิดสังเกตขึ้น พื้นสะพานตอนล่างเริ่มทรุดอ่อนๆโดยไม่มีวี่แววว่าจะหยุดผู้ควบคุมงานคิดว่าเป็นเพราะรอยต่อของไม้แบบต่างๆเคลื่อน พฤษภาคมพุทธศักราช 2487 โค้งคอนกรีตช่วง 101.83 เมตรพังมีผู้เสียชีวิตทันที 12 คน ดร.ครุกซึ่งประจำควบคุมการก่อสร้างสะพานเดชาติวงศ์จังหวัดนครสวรรค์เดินทางโดยทางเรือ โดยทางแม่น้ำปิงไปขึ้นฝั่งที่กำแพงเพชรแล้วเดินเท้าอีก 35 กิโลเมตรโดยใช้เวลา 2 วันเพื่อมาตรวจสอบ ผลการตรวจสอบไม่ปรากฏว่ามีอะไรบกพร่อง เหตุใดสะพานจึงพังลงสะพานนั้นพังช่วงพอดีพักเที่ยงคนงานเพียงเพิ่งจะเริ่มเข้างานบ้างเพราะเป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนพังไม่มีพายุไม่มีฝนฟ้าคะนองหากอีกสักครึ่งชั่วโมงผู้คนจะเสียชีวิตมากกว่านี้ คนที่ตายเป็นช่างไม้ประกอบแบบที่ขยันเข้างานก่อนเวลานอกนั้นกำลังจะเข้างานพร้อมวิศวกรฝรั่งของบริษัท เสียงสะพานหักสะบั้นพังทลายลงนั้นได้ยินไปถึงจังหวัดตาก การก่อสร้างชะงักลงโดยสิ้นเชิงเจ้าพ่อสบายใจที่จะได้อยู่อย่างเงียบๆประกอบกับสงครามโลกครั้งที่สองกำลังติดพันกันอยู่ ปีพุทธศักราช 2493 กรมทางได้รับงบประมาณใหม่อีกครั้ง ยุคนั้นคุณหลวงเพชรเกษมวิถีสวัสดิ์ ได้ให้ชื่อนี้เพื่อเป็นแรงใจแก่ผู้ดำเนินงานคือนายอุทัยวุฒิกุลต่อมาได้เป็นอธิบดีกรมทาง ปีพุทธศักราช 2507 ถึงพุทธศักราช 2512 ขณะนั้นเป็นวิศวกรหัวหน้ากองแบบแผนสะพานวุฒิกุล คุณอุทัยวุฒิกุลตกใจมากกว่าดีใจที่ได้รับเกียรติแก่ตนและวงศกุล เพราะผู้เชี่ยวชาญชาวสวิตก็ลาออกไปแล้ว วิศวกรที่ชำนาญงานเรื่องสะพานก็ไม่มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งความหนักใจในสิ่งที่ตามองไม่เห็น ความลี้ลับทุกสิ่งมันเกิดขึ้นอย่างไม่มีเหตุไม่มีผล สะพานล้มเหลวในการก่อสร้างมาแล้วถึงสองครั้งสองคราแล้วจะสร้างเองได้ยังไงฝรั่งซึ่งชำนาญกว่ายังเพ่นการจะย้ายที่ก่อสร้างไปที่อื่นก็ทำไม่ได้เพราะส่วนใหญ่ของสะพานแล้วเสร็จมาเกินครึ่งแล้ว คุณอุทัยเริ่มงานโดยตัดสินใจเปลี่ยนแบบโดยเพิ่มต่อหม้อกลางน้ำโดยที่ฝั่งกำแพงเพชรด้านเขาวังเจ้านั้นมีหินเป็นพื้นอยู่ใต้ทรายหยาบประมาณ13 เมตร แต่การตอกเสาเข็มผ่านทรายใต้น้ำนั้นไม่ใช่ของง่ายการเพิ่มต่อหม้อช่วงกลางทำให้ช่วง101 เมตรแข็งแรงขึ้น โดยระดมวิศวกรทั้งเก่าและใหม่อีก6 คน ต่อหม้อกลางร่องน้ำดังกล่าวต้องแล้วเสร็จในแล้งเดียวก่อนที่น้ำเหนือจะบ่าเพราะหากงานล่าช้าลงน้ำเหนืออันเชี่ยวกรากและรุนแรงนั้นก็จะเข้ารูปแบบเดิม งานเร่งทั้งกลางวันกลางคืนการตอกเสาเข็มแต่ละต้นยากลำบากอย่างยิ่งเสาเข็มต้นเดียวเริ่มตั้งแต่ 7 โมงเช้าแล้วเสร็จก็ 23 นาฬิกา เสาเข็มบางต้นต้องตอกเจาะทะลุตอหม้อเก่าที่จมฝังอยู่ใต้พื้นทรายและก็ตีต่อไปจนถึงชั้นหิน เสาเข็มบางต้นลูกตุ้มที่อัดกระทุ้งต้องยกขึ้นเพื่อปล่อยน้ำหนักกระแทกหัวเสาถึง 4,000 ครั้งจนกระสอบที่อยู่รอบหัวเข็มไหม้ลุกเป็นไฟ ต้นเดือนพฤษภาคม 2494 ฝนเริ่มตกระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต้องเร่งระดมเทคอนกรีตยึดหัวเข็มตอนกลางเดือนก็แล้วเสร็จ หลังจากนั้น1 อาทิตย์น้ำเหนือก็บ่าอย่างรุนแรงเสาเข็มอยู่ได้ไม่ล้ม มาถึงตอนนี้คุณอุทัยวุฒิกุลผู้ควบคุมชักจะหายใจโล่งอกได้บ้างเพราะหัวใจของงานอยู่ที่เสาตอม่อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูจะราบรื่นมาตลอดแต่ที่ไหนได้เมื่อการก่อสร้างโค้งสะพานแล้วเสร็จอายุครบที่จะทำการถอดแบบทำการยกโค้งตรงกลางโค้งในการก่อสร้าง ซึ่งจะทิ้งช่องไว้ยังไม่เทคอนกรีตโดยใช้แม่แรง2ตัว แม่แรงแต่ละตัวสามารถยกน้ำหนักได้100 ตันยันหูช้างข้างละตัวอาศัยการสูบน้ำมันเข้าแม่แรงทำให้สะพานลอยขึ้นถึงระดับที่กำหนดไว้ แล้วล็อกแม่แรงเอาไว้ต่อไปก็เทคอนกรีตระหว่างช่องว่างระหว่างโค้ง ต่อเมื่อคอนกรีตได้อายุก็จะเอาแม่แรงออกและทุบหูช้างทิ้งเสีย ครับท่านผู้อ่านคุณอุทัยวุฒิกุลได้เดินทางไปควบคุมการยกโค้งด้วยตนเองตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างตามหลักวิชาการอย่างถูกต้องแม่แรงเริ่มได้รับการสูบฉีดน้ำมันเพื่อให้มีแรงดีด ช่วงนั้นเป็นเวลาเย็นแล้วแม่แรงทำงานด้วยความราบรื่นเป็นปกติ 23 นาฬิกาคุณอุทัยวิทิกุลได้ถูกปลุกให้ตื่นเพื่อขอให้ไปดูหูช้างที่แตก จนยกสะพานไม่ขึ้น จึงมีการตอกลิ่มรับสะพานไว้ก่อนหูช้างรับน้ำหนักไม่ไหวแตกร้าวไปทั้งอันซึ่งยังความแปลกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง วิธีการคำนวณก็ถูกต้องจำเป็นต้องแก้แบบหูช้างจะทุบทิ้งเพิ่มเหล็กเสริมหล่อใหม่ก็ต้องเสียเวลาอย่างน้อย1 เดือน ถ้ายกโค้งไม่ทันก่อนน้ำมาแรงจัดนั่งร้านซึ่งต่อไว้ไม่ลึกนักก็จะถูกน้ำพัดพาเอาไปเสียแล้วอะไรจะเกิดขึ้น สะพานจะต้องพังเป็นครั้งที่3อย่างแน่นอน เมื่อไม่มีทางเลือกคุณอุทัยจึงเอาแม่แรงย้ายที่ตั้งเสียใหม่โดยเอามายันกับตัวโค้งของคอนกรีตเองและดำเนินการยกโค้งต่อไป เมื่อได้ระดับแล้วก็ให้ไขเอาน้ำมันในตัวแม่แรงออกส่วนตัวแม่แรงเอาออกไม่ได้ขืนเอาออกก็เทคอนกรีตไม่ได้ ปัญหาก็เกิดตามมาอีกแม่แรงเป็นพัสดุภัณฑ์อยู่ในบัญชีวัสดุถาวรแทงจำหน่ายไม่ได้ผิดระเบียบแต่มันก็ไม่มีทางเลี่ยงผิดเป็นผิดเพราะราคาแม่แรงกับราคาเงินที่จะต้องมาเริ่มกันใหม่ในครั้งที่4นั้นแพงกว่ากันเยอะแยะ ในที่สุดคุณอุทัยก็หาทางออกโดยการแทงจำหน่ายโดยมีหมายเหตุว่า แม่แรงนั้นอยู่ในโค้งบนสะพานวังเจ้าหากไม่เชื่อก็ให้ไปเจาะดูไม่ได้ยักย้ายหรือซื้อขายจ่ายโอนที่ไหน ก็เป็นอันว่าแม่แรงขนาด100 ตัน4ตัวก็ฝังตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของคานโค้งคอนกรีตไป จุดที่ว่านี้อยู่ตรงโค้งที่2หากมาจากจังหวัดตากทางสายเดิมและโค้งที่3หากไปจากกำแพงเพชรแยกถนนพหลโยธิน การสร้างช่วงที่เหลือไม่มีปัญหาทางเทคนิค นอกจากจะเร่งงานให้แล้วเสร็จทันกำหนดวันเปิดคือวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2495 อุปสรรคส่งท้ายก็คือคุณปราณสิริยงในช่างวิศวกรผู้ควบคุมงานสร้างสะพานเดินทางไปเบิกเงินสำหรับจ่ายเงินเดือนเจ้าหน้าที่ คนงานและพนักงานจากคลังจังหวัดตากตอนขากลับโดนซุ่มยิงและดักปล้นแต่พนักงานขับรถบึ่งตะลุยไม่หยุดหนีรอดไปได้อย่างหวุดหวิด จากเหตุการณ์เช่นนี้ทำให้พนักงานทุกคนที่กำลังใจป้อแป้อยู่แล้วกลับทรุดหนักลงอีก เพื่อแก้ปัญหาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมัยนั้นเรียกข้าหลวงได้ขอร้องผู้มีอิทธิพลให้มาช่วยชี้แจงและขอความร่วมมือแก่ราษฎร โดยกล่าวว่าสะพานนี้เมื่อแล้วเสร็จประโยชน์ก็จะตกอยู่กับราษฎรเองอย่างมหาศาล ซึ่งก็มีผลดีทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสงบลงอย่างเรียบร้อย สะพานวังเจ้าหรือสะพานวุฒิกุลซึ่งประชาชนนิยมเรียกว่าสะพานวังเจ้าก็ได้กระทำพิธีเปิดในวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2495 เป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าการสร้างสะพานช่วงหลังอันเป็นตอนที่ยากที่สุดนั้นเป็นแรงงานและมันสมองที่ได้จากคนไทยทั้งสิ้น ผู้เป็นประธานในพิธีเปิดก็คือจอมพลป.พิบูลสงคราม เบ็ดเสร็จรวมเวลาประมูลครั้งแรกปีพุทธศักราช 2482 และมาทำพิธีเปิดเอาได้เมื่อพุทธศักราช 2495 เมื่อรวมเวลาแล้วสะพานที่สร้างคร่อมวังเจ้าสถานที่ของสิ่งลี้ลับที่ตามองไม่เห็นนี้ไม่ค่อยจะเป็นที่พึงพอใจนัก สาเหตุนี้เกิดจากในถ้ำและตรกหินใต้น้ำ ซอกเขาวังเจ้านั้นเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่การบอกเล่า90ที่ถูกต้องก็ไม่ทำให้สิ่งลี้ลับเหล่านี้พอใจเพราะไม่ต้องการสิ่งของหรือเหล้ายาอาหารแต่การกระทำเช่นนี้เป็นการไม่ให้เกียรติแก่เจ้าที่จึงทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น จนใจที่ว่ามันเป็นงานของแผ่นดินแต่ถึงกระนั้นก็เล่นเอาอีบัตอีโรยกะอีแค่สะพานคอนกรีตยาวแค่248 เมตรเศษเท่านั้น ด้วยใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานถึง13 ปีเสียชีวิตไปก็หลายสิบคน ท่านผู้อ่านครับ ในขณะนี้เมืองไทยเราได้มีการสร้างสะพานที่ยาวที่สุดในโลกแล้วคือสะพานพระรามเก้า แต่สะพานวังเจ้าของเราก็ยังคงเป็นสะพานที่ใช้เวลาสร้างยาวนานที่สุดในโลกเช่นกัน แต่ถึงจะไม่ดังเท่าสะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรียังไงยังไงก็น้องๆหลานๆล่ะครับ สำหรับท่านที่ทราบความเป็นไปในเบื้องหลังสะพานข้ามแม่น้ำปิงจังหวัดตากแล้วล่ะก็ยามใดที่ท่านมีโอกาสขับรถผ่านขึ้นไปทางภาคเหนือหากไม่รีบร้อนจากกำแพงเพชรไปจังหวัดตากแยกเข้าทางเดิมที่บ้านวังเจ้าด้านขวามือข้ามสะพานวังเจ้าจอดรถไว้กลางสะพานเลยก็ได้เพราะไม่มีรถสวนมาอย่างแน่นอนท่านจะได้ชมทิวทัศน์และภูมิภาคที่งดงามมากและก็ไปถึงตัวเมืองจังหวัดตากได้เหมือนกันแต่อย่าลืมกราบไหว้เจ้าพ่อเสือที่ศาลด้วย แต่ขอเรียนให้ท่านทราบว่าเจ้าพ่อเสือที่ศาลวังเจ้าท่านไม่มีเรือ หรือจระเข้กับม้าหรือเสือมาให้ดูได้ชมกันเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะป่าไม้สักถูกถางทำเป็นไร่นาไปหมด ตอหม้อของสะพานก็ขวางกระแสน้ำทำให้ร่องน้ำลึกเปลี่ยนเส้นทางออกจากฝั่งพัดพาเอาทรายไปทับถมวังจระเข้เอาเสียจนจระเข้นั้นออกไม่ได้หรือโยกย้ายไปอยู่ที่จัดสรรแห่งใหม่ก็ไม่รู้ ครับนี่คืออาถรรพ์ความลี้ลับของสะพานที่ต้องใช้เวลาสร้างถึง13 ปี